สวัสดีค่ะ ชื่อโค้ชแจ๊สค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องตูนฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็มีน้องอุเมะค่ะ ค่ะท่าออกกำลังกายนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ ท่าแรกนะคะ เป็นกระโดดขาเดียวค่ะ ด้วยขาขวาไปทางด้านขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ท่าที่สองค่ะ เป็น squat jump นะคะ ก็อย่างนี้นะคะ กระโดดขึ้น โอเค ท่าที่สามค่ะ เป็นกระโดดขาเดียวเหมือนกัน แต่ว่ากระโดดขาซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ส่วนท่าที่สี่นะคะ เป็นการวิ่งแล้วก็กระโดดค่ะ วิ่งแล้วก็กระโดด วิ่งแล้วก็กระโดดค่ะ ส่วนท่าที่ห้านะคะ จะเป็นกระโดดบิดลำตัวค่ะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ซ้ายขวา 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 อ่ะ โอเค พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ท่าแรกค่ะ เดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ ขาขวา เดี๋ยวเราจะไปทางด้านขวานะคะ โอเค ไปกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปทางด้านขวา หนึ่ง สอง สาม ด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม ด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งรอบ ขวา หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม โอเค เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่สองค่ะ เป็น squat jump เดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูก่อน I will show you โอเค นี่นะคะ ที่พื้นแล้วก็กระโดดขึ้นไปสูงๆ แตะพื้นกระโดดขึ้นไปสูงๆ โอเคนะ อ่ะ ให้หายใจเข้าสองรอบ ท่านี้จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าใช้พลังเยอะ อ่ะ พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มจากข้างล่างค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอสิบสี่ หก ไหวไหม เจ็ด แปด เก้า อีกทีหนึ่ง สิบ โอเค เยี่ยมมากค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่สามค่ะ เป็นกระโดดขาเดียว แต่รอบนี้เราจะไปทางด้านซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับทางด้านนี้ โอเค อ่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้ก่อน แล้วถึงกลับมาทางด้านนี้ โดยใช้ขาซ้าย อ่ะ ยกขาขึ้นมาก่อน เตรียมพร้อม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปทางด้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปทางขวา ซ้าย ขวา เก้อีกสองที หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค good หายใจก็ออกลึกๆ ต่อไปนะคะ ท่าที่สี่โห ท่านี้ก็ต้องใช้พละกำลังเยอะ วิ่งนะคะ วิ่ง แล้วก็กระโดด วิ่ง แล้วก็กระโดด ท่านี้จะเป็นท่าที่เหนื่อยที่สุดในห้าท่านี้นะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆ อีกรอบนึง หายใจออกยา ว โอเคเตรียมพร้อมไปวิ่งหนึ่งสองสามกระโดด หนึ่งสองสามกระโดด หนึ่งสองสามกระโดดหนึ่งสองสามกระโดดอีกที อีกทีสุดท้ายหนึ่งสองสามรอบนี้เอาเร็วๆวิ่งเร็วๆไป เยี่ยมมากค่ะต่อไปเป็นท่าที่ห้านะคะเป็นกระโดดบิดเอวค่ะเดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูนะคะสลับสะโพกกับมือนะคะหมุนกันไปคนละข้างอย่างนี้นะคะ อ่ะพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งไปกัน twist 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 หมุนหมุนเยี่ยมมากไปค่ะขอสิบทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าเก้า อีกสองที่เก้าเก้าเก้าสิบเย้ เยี่ยมมากค่ะสุดยอด วู้ฮู้อ่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายห้าท่าของเรานะคะที่จะทำให้ขาเราแข็งแรงแล้วก็ลำตัวเราแข็งแรงด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะมีวิดีโออื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ